สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-15 สิงหาคม 2568 การงานและการเงินของท่านราบรื่นและคล่องตัวดีหรือไม่แล้วความรักและสุขภาพของท่านในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนเป็นอันดับแรกชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะมีดวงได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนบางท่านจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับการทำงานก็ได้นะคะ บางท่านจะมีการตัดสินใจเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานเพื่อ upskill การทำงานหรือจะได้สัมผัสกับงานใหม่ๆซึ่งเป็นงานที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนท่านใดที่ทำงานประจำเตรียมตัวรับมือกับงานใหม่ได้เลยนะคะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้สัมผัสแน่นอนมีเรื่องน่ายินดีมีเรื่องตื่นเต้นเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะที่สำคัญท่านเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะเป็นคนที่ ไอเดียเข้ามาดีมากท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มด้วยนะคะพบช่องทางการหารายได้พิเศษพบช่องทางการขยับขยายหรือว่าต่อยอดธุรกิจมีการเดินทางเป็นระยะระยะนะคะจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงค่ะในช่วงระยะเวลานี้คือพูดได้ง่ายหากที่ผ่านมาการงานของท่านติดขัดมีปัญหา 1-15 สิงหาคมนี้งานของท่านจะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นนะคะแต่ยังมีอารมณ์ที่ว่าบางวันท่านไม่ถึงกับเศร้านะแต่อาจจะแอบนึกถึงบรรยากาศเก่าๆอาจจะเป็นที่ทำงานเก่าหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ บางท่านจะมีการตัดสินใจนำงานเก่าๆกลับมาทำใหม่ก็เป็นไปได้ ในช่วงระยะเวลานี้มันจะมีเรื่องราวเก่าและใหม่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษแต่เหนือสิ่งอื่นใดเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะท่านจะมีความสุขขึ้นไม่ค่อยมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจไม่ค่อยมีเรื่องอึดอัดใจมากท่านจะโฟกัสที่การทำงานการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเป็นพิเศษนะคะ ถ้าที่ผ่านมาท่านเบื่อเซ็งงานช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าสนุกกับการทำงานได้ทำงานที่ชอบได้ทำโปรเจกต์ที่อยากทำได้เริ่มต้นทำอะไรที่อยากจะทำมานานนะคะมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ บางท่านก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการค้าขายถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นช่วงที่ธุรกิจนะคะถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีในช่วงระยะเวลานี้ถ้ากำลังรอคอยข่าวการงานท่านจะได้รับข่าวดีนะคะ ท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ก็มีโอกาสได้งานทำด้วยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยัน ไม่อยากอยู่นิ่งไม่อยากอยู่เฉยทำนั่นทำนี่ยุกยุกยิกยิกนะคะต่อให้ท่านอยู่บ้านท่านก็หางานทำทั้งวันในช่วงระยะเวลานี้งานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงคนจะให้เกียรติและยกย่องท่านคนจะชื่นชมพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆค่ะลุยให้เต็มที่ค่ะชาวราศีเมษไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามงานของท่านดีขึ้นนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนะคะ ค่อนข้างที่จะโชคดีท่านมีโชคมีลาภด้านการเงินบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางรายรับมาจากหลากหลายช่องทางบางท่านจะมีรายได้พิเศษจากงานพิเศษนะคะมีคนช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงินหรือมีคนให้เงินท่านใช้ด้วยเสน่หานะคะถ้าท่านนั้น ตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จนะคะช่วงนี้วาจาโดดเด่นนะ พูดคุยแล้วมักจะประสบความสำเร็จและมีโชคลาภข่าวดีจากการเดินทางด้วย ท่านเป็นคนที่ขยันหาเงินเก่งท่านจะโฟกัสที่การหาเงินเป็นพิเศษนะคะคือพูดได้ง่ายยอมเหนื่อย ไม่กลัวงานไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยนะคะถ้าท่านกำลังรอคอยข่าวด้านการเงิน ท่านจะได้เงินที่ท่านกำลังรอคอยอยู่ค่ะบางท่านก็ค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มนะคะพบโอกาส คือพูดได้ง่ายถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขาย เซลล์นายหน้าทำงาน บริการ รับซ่อม รีโนเวท นะคะทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางขนส่งโลจิสติก ในช่วงครึ่งเดือนแรกหรือว่า 1-15 สิงหาคมนี้งานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะเพราะว่างานของท่านเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าในความเหนื่อยนะคะการเงินของท่านก็เข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเงินไหลมาดีนะคะชาวราศีเมษรายจ่ายของท่านก็หมดเงินไปกับการเดินทางจะมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้จ่ายเงินคือภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถและบ้านจะเพิ่มขึ้นรายจ่ายที่เกี่ยวกับงานรายจ่ายที่เกี่ยวกับใครบางคนภายในครอบครัวเพิ่มสูงขึ้นมีรายจ่ายที่ท่านไม่อยากจ่ายเข้ามาด้วยนะคะและเป็นรายจ่ายที่มาแบบปุบปับฉับพลันเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้จ่าย จะได้ไปยังสถานที่ที่ท่านอยากไปได้ใช้จ่ายเงิน เพื่อให้ความสุขกับคนในครอบครัวนะคะท่านใดที่มีบุตรหลาน มีสัตว์เลี้ยงโอ้ช่วงนี้สายเปย์นะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงของท่านจะเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าท่าน เป็นคนที่จ่ายแล้วมีความคือเป็นรายจ่ายที่จ่ายแล้วมีความสุขได้ทำเพื่อคนในครอบครัวได้ทำให้คนในครอบครัวมีความสุขมีรอยยิ้มนะคะได้ให้เวลาตัวเองนั้น รีแลกซ์ผ่อนมีเวลาให้ตัวเองได้รีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะได้ใช้จ่ายเงินไปเพื่อความสุขของตัวเองคือพูดได้ง่ายช่วงนี้ท่านอยากจะนำเงินไปใช้จ่ายส่วนใดท่านจะได้ใช้การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นหมุนเงินคล่องนะคะถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะได้มาจากงานจากความสามารถจากสติปัญญาของตัวท่านเองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ เสี่ยงให้น้อยแล้วกันเพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ไม่โดดเด่นนะคะแต่ถ้าท่านนั้นลงมือทำมักจะได้เงินนั้นมานะคะ ลุยให้เต็มที่ขาดเงินจะได้เงินค่ะมาที่ความรักของท่านกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างความรักสำหรับคนโสดความรักในช่วงระยะเวลานี้โอ้โหในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีเมษสำหรับคนโสดนี่ ใช้คำว่าหัวใจปิดสนิทเลยก็ได้นะเพราะว่าท่านกำลังโฟกัสในเรื่องของการทำงานหรือว่าการเรียนหนังสือการหาเงินมากกว่านะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนะคะค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ บุตรหลานจะนำพลังบวกมาให้คู่ครองคนรักจะให้การช่วยเหลือท่านดีเลยล่ะไม่ค่อยนำเรื่องอึดอัดใจมาให้กับท่านนะคะแต่ท่านนั่นล่ะเป็นคนที่คิดเอง มักจะแอบคิดมากนะคะอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับคู่ครองหรอกอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง ราวที่เกี่ยวกับครอบครัวซึ่งเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนะคะด้านสุขภาพในช่วงระยะเวลานี้ท่านเป็นคนที่ ทำงานไปวางแผนไปใช้ความคิดไปนะคะ ความเครียดสะสมคิดเยอะคิดมากพยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะไม่ต้องคิดมากนะ ช่วงนี้ รีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างให้ความสุขตัวเองบ้างเพราะว่าบางท่านนะคะถึงแม้ว่าท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขและสนุกกับการทำงานแต่มันเหมือนกับว่าทำงานแล้วสนุกอะไม่อยากวางถ้ามีเป้าหมายท่านก็จะทำให้สำเร็จฉะนั้นนะคะ ให้ท่านนั้นพักผ่อนบ้าง พักผ่อนให้เพียงพออย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียว ระวังอาการนอนไม่หลับ นะคะ หรือหลับๆตื่นๆส่งผลให้ท่านนั้นมีอาการวูบบ้านหมุนอะไรประมาณนี้ค่ะขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ